ศรีสะเกษ นายอำเภอนำทีมสนธิกำลังร่วมตรวจเข้มรถกัมพูชารับผู้โดยสารข้ามแดนโดยไม่ปฏิบัติตามข้อตกลงส่งผลให้ผู้ประกอบการรถรับจ้างฝั่งประเทศไทยสูญเสียโอกาสและรายได้ เมื่อเวลา สิบนาฬิกาของวันที่ ยี่สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ผู้สื่อข่าวรายงานว่าที่จุดตรวจความมั่นคงบ้านนาตำบล ตำบลไผ่พัฒนาอำเภอภูสิงห์จังหวัดศรีสะเกษเส้นทางสู่ด่านชายแดนถาวรช่องสะงำ จ่าเอกสมควรสิงห์คำนายอำเภอภูสิงห์พร้อมด้วยนายสมานผู้ทรัพย์สินหัวหน้ากลุ่มงานวิชาการขนส่งจังหวัดศรีสะเกษทหารหน่วยเฉพาะกิจที่สามกองกำลังสุรนารีสถานีตำรวจภูธรภูสิงห์กองร้อยอาสารักษาดินแดนอำเภอภูสิงห์สนธิกำลังร่วมตรวจเข้มรถกัมพูชารับผู้โดยสารข้ามแดนโดยไม่ปฏิบัติตามข้อตกลงส่งผลให้ผู้ประกอบการรถรับจ้างฝั่งประเทศไทยสูญเสียโอกาสและรายได้เป็นการป้องปรามตักเตือนเพื่อให้รถฝั่งกัมพูชาปฏิบัติให้ถูกต้องตามกฎหมายของประเทศไทยสภาพปัจจุบันได้มีรถรับจ้างประจำท้องถิ่นฝั่งกัมพูชารับผู้โดยสารชาวกัมพูชาที่รอขึ้นรถบริเวณหน้าด่านแล้วพาไปในสถานที่ต่างๆแทนที่จะใช้บริการของรถโดยสารฝั่งไทยส่งผลให้ผู้ประกอบการรถรับจ้างฝั่งประเทศไทยสูญเสียโอกาสและรายได้ ทั้งอาจเกิดปัญหาการจราจรใบอนุญาตขับขี่ปัญหาอื่นๆที่ตามมาในอนาคตโดยมีมาตรการอนุญาตให้รถกัมพูชา หนึ่ง เข้ามาเพื่อซื้อหาสินค้า สอง เพื่อรักษาทางด้านการแพทย์ สาม เข้ามาเพื่อการศึกษาเพื่อให้เป็นไปตามกฎหมายประเทศไทย นายสมควรสิงห์คำนายอำเภอภูสิงห์ได้กล่าวว่าหลังจากมีมติไม่อนุญาตให้รถรับจ้างฝั่งกัมพูชาข้ามแดนรับส่งผู้โดยสารในฝั่งไทยจึงได้สนธิกำลังกับหน่วยเฉพาะกิจที่สามตำรวจภูธรภูสิงห์ขนส่งจังหวัดศรีสะเกษกองร้อยอาสารักษาดินแดนอำเภอภูสิงห์ได้มีการตรวจแนะนำตักเตือนไม่ให้มีการนำรถรับจ้างฝั่งกัมพูชาเข้ามารับจ้างในฝั่งไทย และแนะนำในเรื่องการทำพรบคุ้มครองผู้ประสบภัยจากรถยนต์เพื่อให้เป็นไปตามกฎหมายเมื่อเข้ามาวิ่งในฝั่งไทยก็ต้องปฏิบัติตามกฎหมายไทยอย่างเคร่งครัดเช่นเดียวกันจากการตรวจยังไม่พบการกระทำความผิดในลักษณะรับจ้างยังคงเป็นลักษณะการนำผู้โดยสารที่เป็นญาติตัวเองไปหาหมอตามที่หมอนัด
ครับวันนี้นะครับช่วงเช้านะครับก็จะมีการสนธิกำลังทั้งหน่วยเฉพาะกิจที่สามนะครับแล้วก็ตำรวจภูธรภูสิงห์นะครับขนส่งจังหวัดศรีสะเกษแล้วก็กองร้อยอาสารักษาดินแดนอำเภอภูสิงห์ได้มีการ ตรวจแนะนำนะครับแล้วก็ตักเตือนไม่ให้ มีการนำรถแท็กซี่รับจ้างฝั่งกัมพูชาเข้ามารับจ้างวิ่งในฝั่งไทยนะครับแล้วก็แนะนำในเรื่องการทำพรบคุ้มครองผู้ประสบภัยจากรถยนต์นะครับเพื่อให้เป็นไปตามกฎหมายอย่างไทยอย่างเคร่งครัดในเมื่อเขามาวิ่งฝั่งเราก็จำเป็นต้องให้เขาปฏิบัติตามกฎหมายของเราอย่างเคร่งครัดเช่นเดียวกันครับ เมื่อเช้าก็มีการ ตรวจยานพาหนะไปประมาณ สิบหก สิบเจ็ด คันก็ยัง ยังไม่พบการกระทำความผิดที่เป็นลักษณะการรับจ้างนะครับก็ยังเป็นลักษณะเป็นการนำผู้โดยสารที่เป็นญาติตัวเองไปหาหมอตามที่หมอนัดครับ
ประโยชน์ อุดมเดช ภาพข่าว สุกัญวลีสุวรรณ รายงาน